สวัสดีครับ สวัสดีพี่ท่านนะครับช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับรอบเช้านะครับรอบจิบกาแฟเบากับช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับจัดโปรโมชั่นแบบต่อเนื่องเลยแล้วกันพี่นะครับสามร้อยทั้งถาด นะครับนะสามร้อยทุกองค์พร้อมส่งทุกรายการนะครับเข้ามาแล้วฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ในคลิปคลิปนี้ไว้ด้วยนะพี่นะ เอาไว้เป็นกำลังใจกันนะครับสำหรับหน้าพระของเราวันนี้เป็นหน้าพระหลักนะครับไม่ได้พระย่อยนะนะโอสามร้อยเดี๋ยวจะหาว่าช็อตเด็ดแบบย่อยนะครับลองดูก่อนพี่นะครับว่าเด็ดจริงหรือเปล่านะครับเออราคานี้เป็นราคาโปรโมชั่นช่วงเช้าของเรานะครับผมก็เลยจัดให้นะครับก็เรียกร้องกันมานะครับก็จัดให้ตามคำขอนะครับมาเริ่มเลยแล้วกันพี่ รายการแรกนะครับรายการแรกเป็นปู่ทวดเลยแล้วกันพี่นะครับองค์นี้สามร้อยบาทหลังจีวร เนื้อขาวด้วย นะครับประเด็นหลักๆเลยคือว่าเนื้อขาวๆนะครับเนื้อขาวเหมือนปราสาทครับพี่นะครับจีวร นะครับด้านหลังก็จะเป็นโอ้โหพี่เอ้ยนะ option เขาเยอะจริงนะครับเรียกวินเทจเดิมๆเลย นะครับ option เขาเยอะจริงแล้วเรียกวินเทจเดิมๆเลยพี่เอาไป สามร้อยบาทนะครับแหมรายการแรกก็เขย่าใจไปแล้วพี่นะครับลูกอม รวมสวยนะนะครับดูเนื้อนี่อ่าดูเนื้อดูคราบทองดูคราบความเก่านี่พี่ นะครับดูเนื้อดูเนื้อมวลสารดูคราบทองและคราบความเก่านะครับ เม็ดเดียวสามร้อยบาทนะครับสามร้อยที่พร้อมส่งนะ นะครับสามร้อยพร้อมส่งนะครับพี่พี่จ๋านะครับรอโบราณครับพี่นะครับหลวงพ่อโตวัดบ้านเชียน เนี่ยพ่อโตวช รอยตะไบหลังนี่บอกเลยว่ากินขาดเลยพี่เนี่ยผู้ชื่นชอบจริงๆนะสำหรับรอยตะไบหลังแบบนี้ สวยธรรมชาติจริงๆเนี่ยครับสวยธรรมชาติจริงๆพี่เนี่ยครับหลวงพ่อโตสามร้อยราคานี้เนี่ยเพิ่มราคานี้นะนะครับบอกความเดียวแล้วไม่มีแล้วนะ องค์ต่อไปครับพี่ขุนแผนอุ้มไก่ หลังกุมารนะครับอันนี้น่าจะเป็นหลวงปู่สวงหรือเปล่าพี่อุ้มไก่เนี่ยนะครับนะอุ้มไก่แล้วดูเนื้อดิเนื้อแกร่งมากเนื้อแกร่งเนื้อละเอียด นี่ครับพี่นะครับหลังกุมารด้านหลังก็จะมีรอยจานนะครับนะรอยจานอักขระสี่ตัว กำกับไว้ห้าตัวดินี่ครับ อันนี้จะเป็นหลวงปู่สวงหรือเปล่าพี่นะครับร่องรอยการกดพิมพ์รอยโยนี่ครับเป็นธรรมชาติจริงๆเอาไป เอาไปสามร้อยบาทนี่ครับสามร้อยแล้วก็พระหูยาน สำหรับองค์นี้นะครับหูยานลพบุรีนะเนื้อสวย เนี่ยครับว่าเนื้อสวยคราบเดิมครับพี่หูยานลพบุรีร้อยปีรอยแย้รอยร้าวรอยลั่นเนี่ยครับรอยทุกรอยที่มาครบเลย เนี่ยครับรอยทุกรอยที่ใช้คำว่ามาครบเลยพี่ สามร้อยบาทนะครับหูยานลพบุรีนะครับก็บอกแล้วว่าแบ่งกันนะครับองค์นี้ครับพี่นางพระยาพิมพ์เล็ก นี่ครับพี่น้ำนางพระยาพิมพ์เล็ก พิมพ์เล็กเขาเป็นพิมพ์เล็กที่มีความสวยนะ เราดูเนื้อได้ เห็นไหมพี่ เนี่ยครับพิมพ์เล็กเอาสามร้อยบาทนะครับนางพระยาครับพี่สามร้อยแล้วก็ปู่ทวด เนี่ยครับปู่ทวดอันนี้จะเป็นเออเขาเรียกว่าหลังยันห้าใช่ไหมพี่นะเขาว่าเป็นของหลวงปู่ทิมปลุกเสกนะแต่ก็อย่างว่าแหละพี่นะครับไอ้อย่างนี้ความรู้เราก็ไม่ค่อยเขาเรียกอะไรไม่ค่อยมีความรู้สักเท่าไหร่นะครับให้พี่ๆท่านใดที่เป็น นะมาให้พี่ๆท่านใดที่เป็นนะพี่นะมีความรู้ความเชี่ยวชาญในด้านนี้นะครับหลวงปู่ทวดเอาสามร้อย สามร้อยบาทนะครับพระแผงตัดครับพี่ เนี่ยพระแผงตัดโลหะเดิม เนี่ยครับพระแผงตัดโลหะเดิมครับพี่ สวย เนี่ยครับสวยได้เดิมได้ธรรมชาติเลยพี่ขึ้นมาไปเก็ตเลย เนี่ยสามร้อยบาทเนี่ยครับ องค์ต่อไป เนี่ยสำหรับองค์ต่อไปองค์นี้เลยพี่นะพ่อเนียม นะพ่อเนียมเสียนโลนเนี่ยน้ำร่วงพ่อเนียมครับพี่ โอ้โหเนื้อสวยจริง เนี่ยป่ะเนื้อสวยจริงครับพี่นะพ่อเนียมเนื้อตะกั่วนะ เอา สามร้อยแนวสามร้อยบาทนะครับวัดพลับนะครับเนื้อนี่ค่อนข้างที่จะเอ่ออยู่ในโซนที่แบบว่าจี๊ดจ๊าดเลย นะครับอยู่ในโซนที่แบบต้องใช้ว่าจี๊ดจ๊าดเลย เอาไปสามร้อยบาทนะครับองค์นี้นะ สามร้อยองค์นี้ครับพี่เป็นนางกำแพง นางกำแพงเนื้อสวยมากเลยพี่นะครับโอ้โหนี่ติดหน้าติดตาเลยนะ เนี่ยองค์นี้ติดหน้าติดตาเลยนะ เนี่ย สวยสวยธรรมชาติเลยพี่เอาไป สามร้อยบาทนะครับนางกำแพงติดหน้าติดตาด้วยนะครับอีกหนึ่งองค์ เนี่ยพี่สวยนะ นะครับขึ้นมาเป็นเกล็ดเลยอะนะครับขึ้นมาเป็นเกล็ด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 เลยพี่นะครับองค์นี้เอาไป สามร้อยบาทนะครับจอบหลวงพ่อเงินนี่พี่สามร้อยโอ้ยราคาเบาหวิว นะครับราคาเบาหวิวพี่นะครับองค์นี้จะเป็น อ่าลงกู่ครับพี่ เห็นไหมลงกู่ครับพี่ ดูดูเนื้อได้นะครับดูเนื้อได้เลยเนี่ย เนื้อจี๊ดจ๊าดจริงในราคาสามร้อยพี่นะครับองค์นี้นะอ่าสมเด็จครับพี่พิมพ์ปกโพ สามร้อยบาทนะครับสมเด็จพิมพ์ปกโพสามร้อยแล้วก็บ้านกลาง นะครับบ้านกลางนี่เป็นพลายคู่หักเดียว นะครับบ้านกลางนะพี่นะเป็นพลายคู่หักเดียว สวยเดิมธรรมชาติ องค์นี้แห้งจริงนะนะครับเออแห้งเลยล่ะพี่ดูเนื้อเดี๋ยว สามร้อยบาทนะครับถือว่าแบ่งปันกันไหมพี่ในราคาสามร้อยบาทนะครับแล้วก็อีกหนึ่งองค์ อ่าองค์นี้จะเป็นสมเด็จอรหัง เนี่ยสมเด็จอรหันต์เนี่ยพี่ นี่ครับร่องรอยในการจานเดิม นะครับอรหันต์ โอ้โหเนื้อสุดๆเลย เนื้อสมเด็จองค์นี้เอาไปสามร้อยเนื้อสมเด็จอรหังสามร้อยบาทนะครับ สามร้อยแล้วก็สำหรับองค์นี้นะครับองค์นี้จะเป็น เรื่องลงเหล้า ใช่ไหมกู่ลงเหล้า โอ้โหพี่ดูเนื้อเลยนะครับดูเนื้อดูคราบไข่ดูคราบธรรมชาติ เนื้อแกร่งมาก นะครับเนื้อแกร่งมากองค์นี้เอา โอ้โหเอาสามร้อยบาท นะครับสามร้อยราคาแบ่งพี่ สามร้อยบาทแล้วก็นี่ครับสำหรับองค์ต่อไปนี่เลย เคยเจอหรือเปล่านะครับองค์นี้จะเป็นพิมพ์ ต้องใช้คำว่าเป็นพิมพ์คล้ายๆพิมพ์เจดีโยอ่ะ เนี่ยครับแล้วก็จะมีอะไรขั้นๆอยู่ตรงพระเกศด้วย เนี่ยครับเขาจะมีอะไรขั้นๆอยู่ตรงพระเกศด้วยพี่นี่ครับเนื้อหนึ่งนุ่มดูง่ายนะครับเส้นสังกติเส้นต่างๆนะครับหนึ่งนุ่มดูง่ายสบายตาครับพี่นะมวลสารชัดเจน แจ่มแจ้งนะครับมวลสารชัดเจนและแจ่มแจ้งสามร้อยบาทนะครับ รูปปู่สุปากคลองมะขามเท่า เนี่ย สวยนะ องค์เดียวสามร้อยนะครับรูปปู่สุขปากคลองมะขามเท่าสามร้อยบาทนะครับ แล้วก็นางพญาครับพี่ นางพญาองค์นี้สวยพี่คาบกู่เดิมเลย เห็นไหม โอ้สวยครับพี่เนี่ยครับสวยแล้วคาบเดิมๆเอาไป เนี่ย นี่ครับเอาไปสามร้อย ไม่มีอีกแล้วพี่สามร้อยบาทนะครับพระลีลาเนื้อชินครับพี่ เนี่ยพระลีลาเนื้อชิน เนี่ย ลีลาเนื้อชิน โอ้สวย เนี่ยดูเนื้อดิ เนี่ยว่าพี่ดูเนื้อดิ องค์นี้สามร้อยบาทนะครับอันนี้เป็นพระลีลา พระลีพระลีลาเนื้อชินสามร้อยบาท นะครับ มาต่อกันนะสำหรับรายการต่อไปนะครับองค์นี้จะเป็นช้างนะครับอันนี้จะเป็นเออเขาเรียกว่าช้างหล่อโบราณนะครับวัดสุทัศน์จ้ะพี่ นะครับช้างหล่อโบราณวัดสุทัศน์ เนื้อสวยครับพี่ค่าเบ้าร่องรอยการหล่อนะครับร่องรอยที่ธรรมชาติ นะครับยางแดงยังติดอยู่เลยพี่นะครับพระได้เดิมได้ธรรมชาติองค์นี้ด้านล่างมีร่องรอยในการจาน สำหรับองค์นี้นะด้านล่างนะครับพี่พี่เห็นไหมแผ่วๆนะครับแผ่วๆนี่คือร่องรอยในการจานนะ นับถือว่าเราแบ่งปันกันเอาไป สามร้อยนะพี่นะพระพิฆเนศจานนะครับช้างจานเอาไปสามร้อยบาทนะครับองค์นี้ละคังหลังค้อน นะครับดูเนื้อเนี่ย อุ้ยพี่เนื้อสวยเลยนะนะครับระฆังหลังค้อนนะครับ หลังค้อนเอาสามร้อยบาท นะครับละคังหลังค้อนสามร้อยบาทนะครับองค์นี้พี่นะครับแกะเป็นหลวงพ่อโสธรนะครับหลวงพ่อโสธรแต่น่าจะเป็นหินแกะพี่นะเป็นเนื้อคล้ายๆหยกอ่ะ นะครับเออเนื้อครับคล้ายครับคล้ายขยกอ่ะ เนี่ย นะครับแกะเป็นหลวงพ่อโสธรนะ สามร้อยบาทนะครับเขาแกะเป็นหลวงพ่อโสธรอ่าอีกหนึ่งองค์ครับพี่แล้วสำหรับองค์นี้จะเป็น ซุ้มกอ ซุ้มกอซอกแขนลึก นี่ดูเนื้อเนี่ย นะครับโอ้ซุ้มกอเนื้อสุดยอด นี่ครับซุ้มกอแล้วสองร้อยสามเอ้ยสามร้อยบาทนะครับแหมจะจับคู่ซะแล้วนะครับเอาสามร้อยบาทนะครับแล้วก็อีกหนึ่งองค์ครับพี่นี่ครับองค์นี้จะเป็นของ ไข่ผาซี่ นี่ดูเนื้อนี่ เอาค่อยๆไล่ดูเลยนะ นี่ครับเออค่อยๆไล่ดูเลยนะ ไข่ผาซี่หลังกระดานสวยเลย นะครับขออนุญาตใช้คำว่าสวยเลย เนี่ยเอาเป็นราคาแบ่งปันกันไปพี่เนี่ยมาเป็นราคาแบ่งปันนะเอาไปสามร้อยบาทเนี่ยครับไข่ผาซี่ เนี่ยขุนแผนไข่ผาซี่แล้วก็หลวงปู่ยิ้มครับพี่นะปู่ยิ้มเอาไปสามร้อย เอ้าเนื้อเหลืองนิยมนะลงรักเดิมๆเลยด้วยเนี่ยมาเนื้อเหลืองนิยมลงรักเดิมๆเลยด้วย สามร้อยบาทนะครับปู่ยิ้มนะนะครับเออหลวงปู่ยิ้มเพียงแค่สามร้อยเลยพี่เนี่ยโอ้ยราคาเบาๆยามเช้าของเราเนี่ยครับเชียร์หน้าอินโดจีนพี่ เนี่ยองค์นี้ต้องใช้คำว่าสุดจริงๆเห็นไหม ชินราชอินโดจีน เนี่ยครับอินโดจีนองค์นี้นะฮะเอาแบบราคาแบบแบ่งปันนะเอาสามร้อยบาทนะครับ ชินราช อินโดจีนสาม ร้อยบาทเนี่ยอุ้ยอินโดจีนสามร้อยนะครับเป็นราคาที่ต้องใช้คำว่าเบาหวิวเนี่ยมาต้องใช้คำว่า เบาหวิวเนี่ยครับอินโดจีนนะเนี่ยครับแล้วก็องค์นี้พี่สะดุ้งกลับ นี่ดูเนื้อเนี่ยเนี่ยครับพิมพ์สะดุ้งกลับ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วพี่ นี่ดูเนื้อเนี่ย นี่ครับ เอาไป โอ้ดูเนื้อดิแม่ปึ๊กจริงพี่เอาไปสามร้อยบาทนะครับองค์นี้จะเป็นสะดุ้งกลับหลวงปู่ อ่าปู่บุญเนาะนะครับเออสะดุ้งกลับนะครับหลวงปู่บุญ วัดกลางบางแก้วเนี่ยไปต่อนะครับอันนี้มีสามเหรียญ สำหรับชุดนี้นะครับก็จะเป็นเหรียญเอ่อเหรียญหลังคุดครับพี่นะครับเหรียญเหรียญห้าบาทเนี่ย นะครับเหรียญห้าบาทหลังคุดมีสองเหรียญแล้วก็อีกหนึ่งเหรียญนี้จะเป็นเหรียญของ เอ่อเหรียญสิบบาทนะครับปีสองสามนะครับ นี่มีพศบ่งบอกเลยพี่นะปีลึกนะนี่สองห้าสองสามเนี่ย สิบบาท เนี่ยสวยเลยพี่เนี่ยครับ อันนี้เป็นเหรียญสิบบาทนะเอาสามร้อยบาทนะครับ เหรียญสิบบาทเอาสามร้อยแล้วก็เหรียญพญาครุฑนี่ มีสามเหรียญเนี่ย นี่ครับนี่นะสามเหรียญนะครับเนี่ยเดี๋ยวให้ดูด้านหลังเนี่ยอ่ะ เหรียญห้าบาทพญาครุฑพี่เอาไปเหรียญละสามร้อยนะครับหน้าไว้ใช้พก พกพานะพี่นะอ่าพกพาไปได้เลยพี่เนี่ยครับน่าใช้เนี่ยครับเหรียญนี้นะ สวยเดิมธรรมชาติ เนี่ย สวยจริงพี่นะเหรียญหลังคุดนะ หลังคุดเอาเหรียญละสามร้อยพี่มีอยู่สามเหรียญ เอาเอาไว้ใช้ได้เลยพี่ เนี่ยครับนี่เอาไว้ใช้ได้เลยเนี่ยครับ เหรียญละสามร้อยบาทนะครับเหรียญหลังคุดเหรียญพระเจ้าอยู่หัว เหรียญละสามร้อยนะครับ เหรียญละสามร้อยแล้วก็องค์นี้นะองค์นี้น่าจะเป็น ผมต้องใช้คำว่าน่าจะเป็นดินอาถรรพ์นะครับดินเจ็ดป่าช้านะครับหรือจะเป็นอ่าหลากหลายอ่ะพี่เนี่ยครับต้องใช้คำนี้เลยนะ เนี่ยดูเนื้อดิ เอาไปสามร้อยบาทนะครับ กุมารเนี่ยพี่นะครับกุมารนี่แดงแรงๆหน่อยนะ นะว่ากุมารอะไรกันนะสามร้อยบาทนะครับแล้วก็อีกหนึ่งองค์ เอ๊สำหรับองค์นี้นะครับใช้คำว่าพระสวย นะครับองค์นี้เป็นหลวงพ่อเดิม นะครับหลวงพ่อเดิมก็พี่พระสวยมาก นะครับหลวงพ่อเดิมพ่อเดิมเอาสามร้อยบาทนะครับ เอ่อองค์นี้นะครับหลวงพ่อโสธร แหมพี่ๆดูเนื้อก่อนนะครับหลวงพ่อโสธรครับพี่ เอ่อโหดูในเม็ดพระสงฆ์นี่เป็นเม็ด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 เลย เป็นไงสวยไหมพี่ องค์นี้เอาไป สามร้อยบาทนะครับ สามร้อยบาทแล้วก็พระปิตา เนี่ยพระปิตาหลังแบบนะครับเนื้อแกร่งมาก นี่พี่ดูเนื้อเนี่ย โหดูเนื้อดิ นะครับ สามร้อยบาทนะครับหลังแบบ แล้วก็อันนี้ครับพี่แนวองค์นี้จะเป็นขุนแผนอุ้มนางนะครับอันนี้จะเป็นหนัง หนังช้างนะครับดูด้านหลังเนี่ย เห็นไหมรอยยงรอยย่นนะครับรอยธรรมชาติ โอ้ย เนี่ยพี่นี่ครับ ค้างไว้ดูเลยนะ สวยจริงๆพี่นี่เป็นหนังหนังช้าง นี่ครับพี่ดูดิเอาไปสามร้อย นี่ครับสามร้อยบาทนี่ครับอีกองค์นึง โอ้พี่ดูเนื้อเนื้อนี่เนี่ย อันนี้จะเป็นเนื้อเกี่ยวกับผมต้องขออนุญาตใช้คำว่าขุนแผนบ้านกลางห้าเหลี่ยม เนี่ยครับว่าขุนแผนบ้านกลาง ห้าเหลี่ยม บ้านกลางห้าเหลี่ยมเอา สามร้อยบาทเนี่ยครับบ้านกลางนะ สมเด็จครับพี่นะครับสมเด็จองค์นี้เนื้อแก่ปูนเปลือกหอยมีความหนึกนุ่มในพี่น้ำมวลสารชัดเจนเนี่ยครับมีความหนึกนุ่มและมีมวลสารที่ชัดเจน เนี่ยครับมวลสารเขาชัดเจนและเป็นธรรมชาติ นะผมชอบตรงนี้แหละพี่เอ้ยนะมวลสารเขาชัดเจนและเป็นธรรมชาติเนี่ยครับด้านหลังจะเป็นหลังเอ่อต้องใช้ว่าหลังภาษาจีนเนี่ยครับนะหลังหนังสือจีนครับพี่นะชัดเจนมากดูเนื้อดิเนี่ยครับหลังหนังสือจีนองค์นี้เนี่ยครับราคาเบาๆแบบแบ่งปันเลยนะ เนี่ยครับราคาเบาๆแบบแบ่งปันเอาไปในราคาแบบ ผมจะใช้คำว่าสามร้อยบาทเนี่ยครับสมเด็จนะ สามร้อยแล้วก็องค์นี้เนี่ยครับสำหรับองค์นี้จะเป็นหลังกระดานนี่ดูเนื้อเนี่ยมีคราบทองเลย หลังกระดานนะ มีคราบทองด้วย เนี่ยครับมีคราบทองด้วย สามร้อยบาทนะครับ นี่ค่อยๆดูเลย สามร้อยบาท นี่ครับสามร้อยบาทแล้วก็รายการสุดท้ายรายท้ายสุดของเราในวันนี้นะครับก็จะเป็นองค์นี้เลยพี่แนวรูปหล่อหลวงพ่อเงินบางคาน แนวหลวงพ่อเงินบางคาน นี่ดูเนื้อเนี่ย พ่อเงินบางคานเอาราคาเบาๆพี่ สามร้อยบาทนะครับรูปหล่อพิมพ์นิยมรวมพระเงินบางคาน สามร้อยบาท นะครับองค์นี้นะพี่นะสามร้อยบาทนะครับพี่ๆอะไรที่ชอบใจองค์ไหนนะครับในช่วงเช้าๆของเรานะพี่นะสายด่วนสายตรงเข้ามาหาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอนะพี่นะและพร้อมเก็บไว้ให้วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ